ใจขาดแล้ว เอฟ ซี เอ็ม
ถ่ายถ่ายโน่ถ่ายโน่โอ้คือจะมีงามบ่
ธรรมชาติธรรมชาติมากสวยสวยมาก
ธรรมชาติมาก จริงเหรอ
ชอบ
ชอบเหรอชอบธรรมชาติหรือชอบอะไร
ชอบทุก ชอบทุกบทอะ <laughs> น้ำตกสวยอาหารอร่อย
เหรอ
ผู้คน friendly
จริงเหรอ
สนุกสนุก
โอ้
<laughs>
ท้องฟ้าสีอะไรครับพี่วันนี้
น่าจะชมพูนะดูแล้วอ่ะ
สบายดีทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อมาพบเพาะกับสองบ่าวน้อยคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาได้มีโอกาสเดินทางมาเด่นปากซองมื้อนี้มาเบิ่งกันว่ามีไผมาแน่เนาะนี่สบายดี
สวัสดีสบายด
สบายีดีพ่อพี่น้อง
พี่อ้ายแล้วก็เอื้อยเนาะมานำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาครั้งแรกไอ้ซุกแล้วก็พี่จอนนี
สบายดี ส่บายดี
สาวปีใหม่วู้ตอนนี้เฮาก็มาแต่อันนั้นเด่นตาดผ่านแล้วเนาะพี่น้องเนาะกาบาสิมาหากินข้าวกินน้ำอยู่ตาดเยืองเนาะพี่น้องไปตาดผ่านก็บ่ได้ถ่ายหรอกเพราะว่าไปตลอดอยู่มันก็เบื่อแล้วพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างในก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เรามากันสอง สี่ หก เจ็ดคนเนาะมีน้องอันแน่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็แม่นตาดเยืองเนาะพี่น้องขี่รถมอไซค์มาเนาะขี่รถจักรมาอากาศช่วงนี้ก็อยากร้อนๆในเด้อพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนบ่คือช่วงเฮามายามฝนนี่เนาะยามฝนนี่โอ้ยอากาศเย็นเด้อว่าช่วงยามหนาวนี่อากาศสิอันนี้แน่แต่ว่าก็บ่ร้อนส่ำบ้านเฮาดอกพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ก็เด้พอดีเนาะอากาศส่ำนี้ก็ดีบ่หนาวบ่ร้อนปานใดมาเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศข้างในให้เบิ่งเนาะหลังจากที่บ่ได้ก็บ่ได้มานี่ดนแฮงเนาะเคยมาแต่พู้นเถิงเติบล่ะเขามีบ่อนให้กินอาหารอยู่บ่เดะยังบ่รู้เนาะสิมีผู้สอกผู้สาวให้แนมอยู่บ่ก็มารอเบิ่งพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งคู่นั้นย่างติดกันตลอดเนาะสองคนเพิ่นคือสิมีความสุขเนาะอันเดี๋ยวเราก็เราก็บ่ได้มาผู้เดียวแล้วเราก็มาเป็นคู่คือกันนะเราไปใช้บ่อนเที่ยวบ่อนร้านอาหารมาเบิ่งมาเบิ่ง ไปพอแหละ บรรยากาศนะครับ ตาดเยือง มีบ่สิแม่นบ่อนกินข้าวเฮา บ่อนกินข้าวเฮาบ่เนี่ยอัน อ๋อ ยานลงมานี่ก่อนบัดนึง โอ้โหแตะเลย บรรยากาศธรรมศาสตร์
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
พวกเขาสิมานอน
ข้อยหาก็มาครั้งแรก
มานอนปากซองคืนหนึ่งเนาะ
มามาข้อยสบายดีก่อนเพิ่นได้สบายดี สบายดีพี่น้องี
สวัสด ไป
ย่างลงไปบ่
ย่างลงเบิ่งหน่อยหนึ่งแล้วก็จั่งขึ้นมา
โอ้ร้าน
เคยมาบ่อันนี้
บ่
บ่ทันเคยมาจักเทื่อ
ร้านแถวนี้เพิ่นคือปิดวะ
เนาะ คนบ่อยากหลายบ่ อันนี้นี่มักมีวัยรุ่นเขาจะมาปิกนิกเด้
เนาะเป็นตามีอยู่ดอกวัยรุ่นมาปิกนิก
เออ คักเลยอัน
เออๆคักเด้พี่น้อง
จักมื้อเราก็มาปิกนิก <laughs> เห็นบ่ งามเนาะ
บรรยากาศแบบ
สนามกอล์ฟ พู้นวัยรุ่นเขานั่งปิกนิกกัน
เออ โอ้คันมีผู้สาวนั่งอยู่
มีผู้สาวอยู่อะ
นั่งก็ บ่คันมีผู้สาวนั่งอยู่ลุ่มพี่น้องเอ้ย
เออเนาะ
เราสิย่างลงไปลุ่มพู้นแหละ
มันบ่มีผู้สาวติ
<laughs> หยอกพี่น้อง
<laughs> ไปไปไป
เราพาย่างมาเบิ่งเพราะว่าเรามากินข้าว
เดี๋ยวขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำก่อน นี่
กูว่ากล้องกูมันไว้นี่มันเป็นน้ำแสงมันเนาะ
อัน มาพี่อัน
นี่นี่มันก็ยังพอได้ เออดรอปมันนี่ดิ
สั่งอะไรตำบักหุ่งปิ้งไก่
โพสต์ลงเฟซ
มีไหม
แม่นแม่น
แต่ว่าถ่าย
เอาปิ้งกระดูกข้างบ่
มัน แบบเก็บแสงมันบ่ดีเนาะมันได้แบบตัดบ่ดี
เอาปิ้งไก่เนาะ
นี่ตัวนี้
เอาไก่ตัวหนึ่ง
เอาปิ้งไก่
ตัวใด
แล้วก็เอา
นี่คันถ่ายเหิงๆนี่
เออแล้วก็เอาบักหุ่งแล้วก็ข้าวบ่ทันนั้นพอแหละ
คักเว้ยเฮ้ย
แต่แต่ก็เปิดตบตาสูง
อย่าสิสั่งหลายเออ
เอาซ้ำกินแบบเนาะ
ให้มันสุภาพอันนี้ก็
เออ
เนาะ
ธรรมดาธรรมดาเนาะ
ค่าตัวได้ฮะ
เอาไก่ตัวหนึ่งแล้วก็เอาหมู
ตัวนั้นได้สารเป็นอะไรตัวนั้น
เออ
แล้วก็
แล้วก็ตำบักหุ่ง
เอาตำบักหุ่ง
แล้วก็ข้าวเหนียว
สองจานเอาข้าวปุ้นจานหนึ่งข้าวเหนียวพอเนาะ
มึงต้องขี่กายกูมันจังคือ
เออ
โอ
กูให้สู้หันขี่กายกูเออ
้
นี่พี่น้อง
กูหันจะไปอยู่เบื้องขวาเลยสู้ขี่กาย
ตอนนี้กำลังสั่ง
สิเอาแบบอย่างอื่น
กูเห็นบ่ ถ้าสู้ขี่กายกู
บรรยากาศดีแฮง
แล้วว่าสิแล้วว่าสิให้ถ่าย
นั่งท่ากินข้าว โอ้
อันนี้ อันนี้ อันนี้
อืม
แล้วก็อันนี้ อันนี้สอง อันนี้หนึ่ง
เอาให้พอ
ระวังกินบ่เบิดเด้อ
พอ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 
ตอนหิวนะมันนั่นแหละ
ไม่ต้องเอาเยอะหรอกครับ
ตอนหิวและตาลายเลย
บ่เอาลายบ่ได้
เอาแต่อันนี้สองฉะนั้นเนาะตำบักหุ่
จ้า
เออ
งสอง
เออตำบักหุ่งสอง
แล้วก็ไก่ตัวหนึ่ง
ไก่ตัวหนึ่ง
ไก่เป็นโตบ่หรือว่าจั่งใด
แม่นจ้ะเป็นโต
เออ
เออ
แล้วก็เอาหยังอีก
เอาหมูหยังมันมีหมูแดด
หมูอันเดียวพอแหละ
เอาอันนี้อันหนึ่งบ่
หมูแดดเดียว
อ่าให้ให้บาสุกเลย
หมูแดดเดียว
ปิ้งกระดูกข้างหมูแล้วก็มีแหนมหมู
เอาแหนมหมูเออแหนมหมู
ตัวหมู เอาจัก
อ๋อ
สองสอง
จาน
พอแหละ
พอบ่
เอาบัดนี้
ปิ้งหมูเอาบ่
อ่าเอาแต่เอา
เอาแต่ไก่เนาะ
เอาแต่แหนมแล้วสู้ไปสวนนะ
มาแล้วมาแล้ว
ตำบักหุ่งหาอะไรพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งสองจานเนาะข้าวเหนียวยังปิ้งไก่
ถ้าปิ้งไก่
ถ้าปิ้งไก่จักหน่อย
แล้วปิ้งไก่ไม่มี
ปิ้งไก่มาแล้ว โอ้ปิ้งไก่เป็นโตเลย ปิ้ง
เอาใส่จานไปจาน
ไป
เอาเลย
มันจับ
กินบัดนี้
เอาเลยครับลุยลุย
เอาแคนใช้แคนมัน
จำให้พี่แล้วสาวปีใหม่จ้ะ
เอาเลยเอาเลย พี่ไม่เดี๋ยวพี่จัดการนี้กินเลย
เอาเลย
อันนี้ก็ได้มั้ง
<laughs> บ่กินได้หัวมัน
โอ้บ่กินหัวอีก เออเขาคือเห็นหัวเนี่ยนี่เนาะ
เนาะเขาคือบุผ่าเนาะ
เป็นเป็นโตเลย
ฉันหิวข้าวมากเลยฉันเห็นตอน้นี้เป็นตาแซ่บ
โอ ยขอบคุณครับเอาแล้วเอาให้คนอื่น
อ๋อคือเหมือนคักแท้วะ
อันนี้ก็อิ่มแล้วเนี่ย
อุ้ย
อ่าเขาสั่งสองอย่าง
มันต้องกินได้หลายกว่านี้
อ่าบางอย่างนี่เหมือนคัก
นี่เนาะ
แม่นเดี๋ยวกลับมาเลย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มือสะอาดแล้ว
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
ชั้นชั้นบัดนี้
เป็นจั่งใดพี่เชนมาครั้งแรก
สุดยอดสุดยอด
ใช่
บรรยากาศดีแฮงเนาะ
บรรยากาศดีแฮงเนาะ
แบบอินดี้อินดี้เลยอะ
หลังจากอยู่แต่ไร่แต่นาไหม
แบบบรรยากาศแบบบ่มีปรุงแต่งเนาะแบบบรรยากาศสดๆเลยนะ
ธรรมศาสตร์
ธรรมชาติสดๆบ่มี
ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ปากช่อง
บ่มีพวกต้นไม้ปลอมบ่มีหยังคือจั่งอยู่หั้น
<laughs>
แบบสดๆเลย
เสือกินเลยเหรอ
มันมีต้นไม้พร้อมอีสังซะตัวนี้
มาแล้ว
แหนม โอ้แหนมแหนม
อาหารที่สั่งไปครบแล้วเนาะ
ด้วยครบแล้ว
เอาหยังเพิ่มบ่
พอแหละ
พอละ
พอแล้วล่ะ
แล้วเขากินบ่เบิด
เอาแต่ข้าวอะไรบัดนี้ครับ
แหนม
โอ้โห
หอม
โอ้แหนมอิหยังเอ่ยหมูเนาะ
หมูหมูหนังหมูล่ะนี่
หนังหมูเนาะโอ้
ยั่วๆจ้า
ยั่วๆจ้าเขาจะหมกใส่อันนี้หอมเลยนี่หมกหมกใส่อันนี้
อืมอร่อย
พอดี สุกแต่แล้วนี่เนาะเขาปิ้งขนาดนี้แล้วเนาะ
กินเลยครับ พี่จอนนี่
หากินยาก
หากินยาก อยู่บนกินอยู่วะตำบักหุ่ง
อื้อหือ
พี่กินไหม
มีครับที่นู่นก็มีแต่ไม่ค่อยมีเครื่อง
ไม่ค่อยมีเครื่องปรุง
ไม่เหมือนกับที่เนี่ย
อ๋อ เขาจะทำไม่เผ็ดใช่ไหม
ถ้าเป็นคนไทยก็ เป็นคนไทยก็จะกินบ่อย
อ๋อ
แต่หาของยากหาอุปกรณ์ยาก
โอ้ นี่แหละครับ มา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 พ่อแม่พี่น้อง
อืม
โอ้ อาหารดีแฮงเนาะ ขาดบ่ได้แม่นตำบักหุ่งเรา ปิ้งไก่เบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งปิ้งไก่
โอ้บ่ส่งสิสุกว่ะ เย็นเย็นข้างในเย็นเย็น
มารอบหน้าเดี๋ยว
มันยังเย็นๆอยู่บ่
เย็นเย็นข้างใน
เอาโคกมานะ
เออ
เอาวะน้อยๆ
ฮะ เดี๋ยวก็เอาไก่ก็ได้
เอาวะเหรอ
ไป
ขอกินนิดนึงก็ได้ครับ
เดี๋ยวกินข้าวกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ใจขาดแล้ว เอฟ ซี เอ็น
อืม
หามเอ้ย
<laughs> อย่ามาท้านะ
หมดหมดหมดกัดไป กัดไปปีใหม่เอ้ย
<laughs> มันอยากหวานเกินหั้นนะจักหน่อยเนาะมื้อนี้ มาพี่น้องกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อาหารแซ่บๆมื้อนี้ เอากินข้าวกินน้ำแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งน้ำตกเนาะ อันนี้น้ำตกตาดเยื้องเด้อพี่น้องข้างๆกันกับตาดฟานเนาะ ตัวนี้ก็เป็นธรรมชาติดีครับ เย็นดีเนาะ สำหรับตาดเยื้องนี่เราสามารถลงไปเล่นน้ำก็ได้เนาะ ตาดฟานนี่ได้แต่เบิ่งซื่อๆ ตัวนี้เรามาเรามาสัมผัสได้เนาะ เบิ่งบรรยากาศ สวยงามมาก <laughs> ถ่ายถ่ายโลดถ่ายโลดโอ้คือจะมี
งามอีหลีพี่น้อง
งามบ่
งามงาม
โอ้โธ่
อะไรแหละ
ลุงกินน้
มีหุ่งกินน้ำอีกเว้ย อันนี้บรรยากาศตาดฟานนะครับ พี่น้อง
ำลงยังไม่ได้
มาเด้อตามตามบ้าน
งามกว่าตาดฟานเนาะ
โอ้ยตามเนี่ย
<laughs> มีความสุขเนาะคนละคู่คนละคู่เพิ่นมาไอ้โอ้ทำกลางสายลุกงะมีดีเลยจะอยู่ทำกลางสายลุกเลยนี่โอ้สวัสดีครับ
สบายดีสบายดีสบายดี
เป็นยังไงครับ มาเที่ยวครั้งแรกความรู้สึกได้มาเห็นตาดเยืองตาดพาน
ธรรมชาติ ธรรมชาติมากสวยสวยมาก
ธรรมชาติมาก จริงเหรอ
ชอบ
ชอบเหรอชอบธรรมชาติหรือชอบอะไร
ชอบทุก ชอบทุกบทอะ <laughs> นะสวยสวยสวย
สวยเนาะที่อ่าออสเตรเลียมีไหมครับแบบน้ำตกแบบนี้เป็นสถานที่
ทางภาคเหนือมีนะ ทางภาคเหนือมี
อ๋อมีเนาะใช่นะครับแล้ว
สวยมาก ใครมาเที่ยวที่นี่แนะนำได้เลย
เอาไม่ผิดหวังเนาะ
ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง สวย
สวยเนาะ
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีนักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติเยอะ
น้ำตกสวย อาหารอร่อย
เหรอ
ผู้คน friendly
จริงเหรอ
สนุกสนุก
โอ้
<laughs>
ท้องฟ้าสีอะไรครับพี่วันนี้
น่าจะชมพูนะดูแล้วอ่ะ
ท้องฟ้าสีเป็นชมพูนี
เฮ้ยสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าอยู่
่ เออถ่ายรูปถ่ายรูปเก็บไว้โอเคเที่ยวให้สนุกครับพี่ไปอันเที่ยวให้สนุกของเราน่ารักอยู่นะปลาบ่เอียง
โอเค
ปลา
ปลาใหญ่บ่
โอ้ยน้ำใส
นึกว่าปลานะ
ก่อนใช่ไหม
ฮะ
เราจะไปที่พักเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ หรือว่าเราจะไปต่อพอแค่นี้
น่าจะพอแค่นี้นะครับวันนี้เราก็เหนื่อยอยู่นะ
เหนื่อยอยู่นะ
บรรยากาศ
ลองพี่เลย
ทีมงานเพิ่นมาคนละคู่เนาะพี่น้องเลยสาวปีใหม่แล้วก็
หืม
ระบ่าวเซน
อืม
มีแต่คู่ไทยลาวเนาะสารสัมพันธ์บ่
ไทยลาว เคยลาวกับบ่าวไทย
<laughs> เคยลาวกับบ่าวไทยนะ
สมัยสมัยไทยจะไปออสเตรเลียบ่
เพราะว่ามันมีคนเนาะ
โอ้หัวใจเต้น
หัวใจเต้นตึกตัก
หัวใจเต้นแห้งเลย
โอ้หัวใจก็เต้นแฮงแท้
สงสัยมันจะ เจอเนื้อคู่ครับจ๊ะ
ไหวเหรอ อีกแล้วติ
เอาล่ะพี่น้องตอนนี้เราก็ กลับมาแต่น้ำตกตาดแล้วเนาะเราก็พากันมา พักอยู่ที่โรงแรมเนาะ อันสบายดีบันเดย์นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็พากันมาอาบน้ำอาบในนี่แหละพักกันอยู่นี่เจ็ดคนเนาะพี่น้องเอ้ย สาปีใหม่ก็คือบ่อาบ <laughs> บ่อาบคือกันแล้ว ถือสลิปมาตัวเดียว ไปพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อวันนั้นก็สิเก็บภาพมันมันการไปเบี้ยงจำนี้ก่อน พอกันคลิปหน้าบ๊ายบายวันนี้ก็มาพักผ่อนนะครับต้องขอบคุณพี่จอนนี่มากๆนะครับ เป็นสปอนเซอร์วันนี้ <laughs> บ๊ายบาย